ครับ อินเวอร์เตอร์ลำที่2ครับ หลังจากแก้ไขแล้วครับ ตอนนี้ แดดร่มลมตก การชาร์จไฟของมันอยู่ที่ 17 ได้ 17 แอมป์ครับ แก้ไขจากเดิม คือแอมป์มาเยอะขึ้น เราก็ตัดหัว connector ออกแล้วก็ต่อ จ้ำต่อตรงเลยแล้วก็ใช้เทป เบอร์ 23 กับเบอร์ 33 พัน ก็ ครับนี้เก็บตรงนี้นิดนึงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับตัวนี้ก็เหลือ รางอีกนิดนึง อันนี้ รางใหญ่ เราก็ไม่ได้ยึดนะครับเพราะ ไม่สามารถเจาะ ทะลุเหล็กได้ครับต้องมีใช้ สว่านพิเศษ ดอกพิเศษ